พระนิพพานเนี่ยเป็นสุขอย่างยิ่งนะ และการที่เราเนี่ยจะสามารถนะมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ได้เนี่ย เราเนี่ยจะต้องปฏิบัติให้ได้เป็น พระอริยบุคคลตั้งแต่ชั้นต้นขึ้นไป นะตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ก็จะมีแต่ผู้ที่เป็น พระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีแล้วก็พระอรหันต์เท่านั้น ที่จะสามารถมีนิพพานเป็นอารมณ์ได้หลังจากที่ท่านเนี่ยบรรลุมรรคแล้ว ตอนที่ท่านบรรลุมรรคเพียงแค่ ขณะจิตเดียวนั้นเนี่ยก็ใช้นิพพานเป็นอารมณ์เป็นครั้งแรกตั้งแต่พระโสดาบัน อาจจะพูดละเอียดไปนิดนึงว่าตอนโคตรภูญาณมันก็ก่อนหน้านั้นขณะจิตเดียว ถ้ามันจะข้ามเป็นพระโสดาบันเนี่ยมัน โคตรภูญาณที่จะเปลี่ยนจากปุถุชนเป็นอริยะเนี่ยก็จะทำให้ตรงนั้นแหละเป็นนิพพานครั้งแรกจริงๆปกติแล้วจิตของเราเนี่ยก็จะต้องมีธรรมชาติที่น้อมหาอารมณ์และที่เราตอนนี้ที่เรา เป็นบุคคลนะทั่วๆไปนะที่ยังไม่ได้เป็นพระอริยะเจ้ายังไม่ได้เป็นฌานนาภีบุคคลเนี่ยเราก็จะมีอารมณ์ก็คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมอารมณ์หรือความคิดต่างๆที่ปรุงแต่งไปอันนั้นคืออารมณ์ที่จิตจะไปรู้นะ มาดีขึ้นหน่อยก็เมื่อเราเนี่ยมีอานาปานสติเป็นอารมณ์ใช่ไหมหรือถ้าเกิดเรามีกำลังของการทำอานาปานสติจนจากลมหยาบมาสู่ลมละเอียดมากขึ้นใจเราก็สงบปราณีตยิ่งขึ้นก็เพราะว่าเนี่ยเป็นความสงบจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยก็เป็นสภาวะของนิโรธะหรือความดับอันหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ใจเนี่ยสงบลงว่านิพพานก็คือความสงบความดับแต่มันยังไม่ใช่ลึกถึงขนาดขั้นที่ทำให้มรรคจิตเกิดได้นะ งั้นเราก็จะพอเสพนะความสงบของอารมณ์ก็คือตัวที่เราเนี่ยมาอยู่กับกรรมฐานมาอยู่กับลมที่ละเอียดเนี่ยนะใจมันก็เริ่มสงบจนกระทั่งเราเนี่ยได้นิมิตต่างๆนะเป็นอุคคนิมิตเป็นหมอกควันเป็นปุยนุ่นจนกระทั่งเป็นปฏิภาคนิมิตขึ้นมาเนี่ยเราก็เลยได้เสพไอ้ตัวปฏิภาคนิมิตอันนั้นเนี่ยแล้วตอนนั้นเนี่ยจิตของเราเนี่ยมันก็จะเป็นจิตที่มีกำลังของฌานจิตเนี่ยที่มันมีกำลังมากๆจนมันสยบไอ้ตัวนิวรณ์อกุศลต่างๆที่มันกระตุ้นมาทำให้เราเนี่ยมีกามฉันทะพยาบาทวิจิกิจฉาลังเลสงสัยหรือมีความฟุ้งซ่านที่เรามักจะเป็นกันในชีวิตประจำวันนะ งั้นเราก็จะได้เสพพอจะเทียบเคียงได้ว่าเนี่ยเป็นนิพพานแบบพอที่จะเสพได้ในชีวิตของปุถุชนหรือแม้แต่ตอนเนี้ยใครที่อยากจะสงบและเอาจิตที่สงบเป็นอารมณ์ก็ทำได้เหมือนกัน นะมันก็จะรู้สึกว่าอ๋อเราเนี่ยสงบสงบก็เป็นนิพพานในระดับของอะไร ของจิตของที่เป็นสมาธินั่นแหละในระดับของเรามาอยู่กับอารมณ์ที่เป็นกุศลในระดับของสมาธิและอีกหน่อยเราก็มีปัญญานะที่เราเนี่ยไปเห็นรูปนามตามความเป็นจริงไปเห็นเขาเกิดดับแล้วก็ยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์ นะพอไปเห็นปุ๊บเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนิพพานมันก็เป็นขณะขณะที่มันไปตัดกิเลสให้มันดับดับดับไอ้ตัวความไม่รู้ไอ้ตัวความเห็นเป็นตัวตนเนี่ยถ้าเกิดเราลืมตาแล้วเราไม่ได้อยู่ในวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเราก็ยังเห็นเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นโยคีผู้ปฏิบัติเป็นพระมานั่งสอนยังไงก็ต้องเห็นใช่ไหมอันนั้นเราห้ามไม่ได้ถ้าเราลืมตาเราต้องพูดเราต้องเจตนาไม่ใช่พอเราบอกว่าเราเห็นระดับปรมัตถ์แล้วไม่มีตัวตนหรอกเราจะเดินเข้าไปชกใครจะไปทำร้ายใครไม่มีตัวตนไม่บาปหรอกมันก็ไม่ใช่นะ งั้นในการที่เราเห็นเป็นตัวตนในระดับของการที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราก็จะต้องรู้ในการที่จะทำได้อย่างถูกต้อง เพราะในพระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาเนี่ยไม่ใช่มีแต่เฉพาะปรมัตถ์ มีในระดับที่เป็นในระดับของบัญญัติที่ยังเห็นเป็นคนสัตว์เพื่อให้เราเนี่ยยังต้องมาทำถูกต้องต่อกันในทิศทั้ง6มารักษาศีลไม่ให้ ไปเบียดเบียนกันมาให้ทำทานเพื่อช่วยเหลือเจือจุนกันนะแล้วก็เป็นเหตุให้ไม่ไปตกไปอยู่ในโลกชั่วเพื่อที่จะให้มีชีวิตเนี่ยที่เหมือนกับอยู่กับนิพพานในการใช้ชีวิตที่เป็นปกติสงบในระดับศีลก็เป็นความสงบด้วยศีลก็เป็นนิพพานความสงบเปรียบเทียบเคียงได้เหมือนกัน แต่คราวนี้พอเราเนี่ยไปเห็นในตัวนามรูปตามความเป็นจริงที่เห็นเขาเกิดดับแล้วได้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราจะสงบอะไรรู้ไหม สงบความไม่รู้สยบความเห็นผิด นะใจเราก็จะบริสุทธิ์ในระดับปัญญาที่ไม่ทำให้เราเนี่ยเห็นผิดเป็นตัวเป็นตนเป็นคนสัตว์ตอนนั้นเนี่ยไอ้ตัว เขาเรียกว่าโลกียมรรคมันก็ทำงานเห็นไหมมันก็ค่อยๆสยบไปทำให้มันดับความเห็นผิดไปเรื่อยๆเนี่ยจนกระทั่งดับความเห็นผิดถาวรในระดับของเป็นพระโสดาบันนะก็ไม่มีแล้วไอ้ตัวมิจฉาทิฏฐิ งั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันอยู่ที่ว่าเราต้องเข้าใจเลยว่ากว่าจะไปถึงระดับของนิพพานที่น้อมเป็นอารมณ์ในระดับพระอริยะเนี่ยมันก็มีความสงบเย็นนะเหมือนนิพพานเนี่ยเป็นขั้นๆที่ในพระศาสนาเนี่ยพอให้เราเสพได้